สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตภาพรวมความรักหลังดาวตรีเทพยกย้ายของชาวพิจิกค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม คนที่ทราบเวลาเกิดชัดเจน เช็คลัคนาอยู่ที่พิจิก สามารถรับชมได้เลย ผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่พิจิก สามารถรับชมได้เช่นกันค่ะ โอเค เรามาดูกันเลยนะ ภาพรวมความรักหลังดาวตรีเทพยกย้ายของชาวลัคนาราศีพิจิก หลังจากนี้จะเป็นไปในทิศทางใด ดาวตรีเทพได้แก่ดาวพฤหัส ดาวราหู และดาวเสาร์นะคะ ที่จะยกย้ายในเวลาไล่เลี่ยกันในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ชาวพิจิกจะเป็นเช่นไร ใบแรกการออกเดท กำหนดวันออกเดทหรือเดทออนไลน์ หรือการออกไปพบปะ มีใครบางคนอยากจะชวนคุณออกเดทหรืออยากนัดเจอกันกับคุณนะคะ Passion ความหลงไหล ความลุ่มหลง ไพ่ใบนี้คือ unconditional love ความรักที่ไร้เงื่อนไขค่ะ นะคะ เป็นคนที่มีแรงดึงดูดต่อกันและกันมากๆ มีเคมีที่ตรงกัน อาจจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ เรียนรู้จากอดีต ไพ่ใบนี้คือ Camera อาจจะได้ถ่ายภาพคู่กัน แล้วก็มีในเรื่องของการรำลึกถึงอดีต หรือเหตุการณ์เก่าๆที่เคยผ่านมาร่วมกันนะคะ แล้วก็มีคำว่า learn from the past เรียนรู้จากอดีต Hammer การกลับมาเยียวยา รักษาใจ ความรู้สึกผิดสำนึกผิด เอาล่ะนะคะ ก็เป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใครแล้วล่ะ แน่นอนนะคะ มีในเรื่องของการเรียนรู้จากอดีต แล้วคนที่กลับมา อีกครั้งหนึ่งกลับมาเยียวยากันและกัน แล้วก็อาจจะได้พบเจอกันนะคะ นัดเจอกันใต้สำรับ Teddy Bear ไพ่พลังงานของพี่หมี อาจจะเป็นคนตัวใหญ่ๆนะคะ ได้นะ เอาล่ะนะคะ ไพ่เนี่ยกำลังจะสื่อสารถึงความสำคัญในการที่คนคนนี้เขายังมีความสนอกสนใจในตัวคุณอยู่นะคะ จริงๆรูปร่างไม่เกี่ยวหรอกนะ เพราะเป็นไพ่ของ Teddy Bear นะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับหมี เป็น Daddy Sugar อย่างนั้นก็ได้นะคะ เป็นคนที่เขาอยากออกเดทกับคุณมากๆเลยนะนะคะ อยากจะพบเจอคุณ อยากออกเดทกับคุณ ยังให้ความสนใจในตัวคุณ มี passion กับคุณอยู่นะ เรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่เลยค่ะนะคะ ภาพรวมความรักหลังดาวตรีเทพยกย้ายของชาวลัคนาราศีพิจิก ไพ่เขาจะกระโดดออกมาไหนดูสิ ส่งไม้เท้านะคะ หยิบแล้วก็เลือกเลยนะใบนี้ เขาจะพลิกออกมาตั้งแต่แรกนะคะ ส่งไม้เท้า คนทางไกล รอคอยการเดินทางนะคะ ชาวพิจิกอาจจะมีคนไกลที่เขาพยายามที่จะเดินทางมาหาคุณหรืออยากที่จะเดินทางมาหาคุณ เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่ของการรอคอย นั่นแปลว่ายังไม่ได้ออกเดินทาง กำลังรอเวลาอยู่นะคะ มีคนไกลรอคอยเวลาเดินทางมาหาพิจิก หรือพิจิกกำลังตั้งหน้าตั้งตาที่จะออกเดินทางไปเจอใครหรือเปล่านะคะ รออย่างใจจดใจจ่อ มาดูกันเพิ่มเติมค่ะ ชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรหลังดาวตรีเทพยกย้ายความรักของคุณ The Magician คนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนฉลาดนะ คนคนนี้เป็นคนที่รู้ใจคุณในหลายๆเรื่องเลยนะคะ อืม และเก้าถ้วยค่ะ พลังงานของคนโสดแบบมีคุณภาพ ห้าเหรียญในอดีตเคยมีเรื่องของความเจ็บช้ำนะคะ หรือความรู้สึกด้อยค่า หรือมีปัญหาการเงินนะ ห้าเหรียญได้หมดเลยนะ ห้าเหรียญคือความขาดแคลนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึก ถ้าความรู้สึกนี้ก็คือ รู้สึกว่าตัวเองทำพลาดไป ทำผิดไป ความสำนึกผิด ห้าเหรียญคือการตามง้อได้ด้วยนะคะ นะ การตามง้อ ถ้าหมายถึงการเงิน ก็คือการเงินที่เป็นวิกฤตเลยแหละ คนที่เจอกับมรสุมชีวิตเกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ย ห้าเหรียญเนี่ยในอดีตเนี่ย มีลักษณะของพลังงานคนที่รู้สึกว่าไม่ดีพอไม่เพียงพอการเงินก็มีปัญหานะคะ อืม เป็นไพ่ของความขาดแคลนนานาประการเลย สองถ้วยค่ะ ไพ่ของ Soul Connection คนคนนี้กับคุณนะ นะ ตั้งแต่แรกที่ได้รู้จักกันเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกแล้วว่ามีความเป็นคู่กัน รู้สึกแล้วว่าคนคนนี้ไม่เหมือนใครกับที่เคยรู้จักมาก่อน เขาอาจจะได้รู้จักได้พบเจอได้เรียนรู้คุณ ในช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ สิบเหรียญค่ะ จากห้ากลายเป็นสิบนะ ออกมาต่อกันกับสองถ้วยนั่นแปลว่าอะไร นี่เป็นคู่อุปถัมภ์ค้ำชูแล้วนะคะ ห้าเหรียญก่อนหน้าที่จะเจอกันชีวิตเจออุปสรรคมากมาย ชีวิตตกอยู่ในความรู้สึกที่ไม่เพียงพอไม่พอดีความขาดแคลนหนี้สิน หลังจากที่ได้เจอกันสองถ้วยนะนี่ ห้าเหรียญแล้วมาสองถ้วยแล้วกลายเป็นสิบถ้วยน่ะ คุณทั้งคู่กลายเป็นคู่ที่เข้ามาเติมเต็มกันละกัน เราไม่ได้เติมเต็มแค่หนึ่ง เติมเต็มเข้าไปอีกเท่านึงเลยค่ะ นะคะ จากห้าเป็นสิบนี่ ลักษณะความรักของชาวพิจิกกำลังจะได้สร้างครอบครัว หรือครอบครัวกำลังจะกลับมาเป็นครอบครัวเช่นนั้นนะคะ สิบเหรียญความอุดมสมบูรณ์นานาประการ สี่ดาบ การหยุดนิ่ง ในตอนนี้ดูรู้สึกเหมือนกับความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกนิ่งได้ สงบได้นะคะ หยุดที่คุณแล้วนะ มีเกณฑ์การเดินทางจริงๆ มาแบบจู่โจม ฉับพลัน มาแน่ๆค่ะ King of Wands การ take action นะคะ คนรักของคุณอยากมาหาคุณมากๆเลยนะคะเนี่ย อยากมาหาคุณนะ The Empress เพราะอะไร เพราะคุณคือสุดที่รักของเขา ศรีภรรยาในอุดมคตินะคะ คนรักของคุณเนี่ยเขารักคุณมากๆ รักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ พลังงานเนี่ยศรีภรรยาชัดเจนนะ สองถ้วยก็เป็น Soul Connection นะคะ เป็นเนื้อคู่กัน คนที่มีความเชื่อมโยงกันระดับจิตวิญญาณนะ ในตอนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ แต่ว่า มองตั้งแต่ที่คุณกับเขาเนี่ยได้รู้จักกัน ตั้งแต่เริ่มต้นไม่ว่าจะระยะเวลานานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ชีวิตของคุณทั้งคู่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนมองว่านี่แหละ คือรักสุดท้ายแล้วนี่คือ last relationship คุณคือคนสุดท้ายในชีวิตของเขา คนที่เขาจะรักไปจนแก่เฒ่าเลย เนี่ย long distance love แต่เป็น long distance ที่ strength strong มากๆนะคะ เป็นความรักที่อยู่ห่างไกลแต่จิตใจนั้นไม่เคยห่างกันนะคะ คุณทั้งคู่มีความผูกพันกันเนี่ยนะ ลึกซึ้งเห็นไหมคะ สองถ้วยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขยายความไพ่ในแต่ละใบ อยากจะสื่อสารอะไรกับชาวพิจิกค่ะ สองไม้เท้าอยากบอกอะไร King of Swords ชัดเจน คนคนนี้เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ พูดจริงทำจริง คำไหนคำนั้น พูดแล้วทำ แน่นอนค่ะ สิบดาบ วิบากกรรมต่างๆที่เคยผ่านมาร่วมกันในระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ หลังจากนี้ไปหลังดาวตรีเทพยกย้าย ความรักของชาวพิจิกจะดีขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ สิ้นสุดแล้วความเจ็บปวด สิ้นสุดอุปสรรคและปัญหา สิบดาบไม่มีเล่มที่สิบเอ็ดอีกแล้ว ไม่มีดาบเล่มต่อไปและ The Sun ค่ะ ยินดีด้วยชาวพิจิก ความรักของคุณจะสมหวังสมปรารถนา สิ่งใดที่คุณรอคอยมา คนรักของคุณที่คุณรักเขามากๆ อยากจะไปหาเขามากๆ คนคนนี้แหละเนี่ยนะคะ เขาก็รอคอยเพียงคุณ เพราะ The Empress ก็รอเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น คนคนนี้เป็นคนที่ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง เป็นคนที่ perfect มากๆเลยสำหรับคุณนะคะ เป็นความสุขให้กับคุณ หลังจากนี้ฟ้าใหม่เปิดแล้วชาวพิจิกดีใจด้วยนะคะ The Magician ค่ะ คนเก่งนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีสติปัญญาฉลาดเฉลียวนะคะ เป็นคนหลักแหลม แปดถ้วย แปดถ้วยคือการหันหลังออกมาหรือการเดินทาง หรือการ move on หรือในตอนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาพยายามนะคะ ที่จะออกมาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งนะคะ อาจจะมีปัญหาบางเรื่องที่ชาวพิจิกกับคนรักเนี่ยรอคอยการเคลียร์กันอยู่นะคะ Judgment เอาล่ะนะ ถ้าในตอนนี้ความสัมพันธ์คุณมีปัญหานะคะ ถ้าคุณรู้สึกคุณอยากจะ move on เพราะอีกฝ่ายหนึ่งไม่ทำอะไรให้คุณเห็นได้สักที ไม่ take action อะไรเลย หรือหากคุณมีเรื่องที่เข้าใจผิดกันเนี่ย Magician นะคะ ต่างๆนานาเลยมากมายเลยนะคะ ทั้งถ้วย ทั้งเหรียญ ทั้งไม้เท้า และทั้งดาบ หากทั้งหมดนั้นเป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในความรักของคุณ จนบางครั้งบางทีคุณอยากจะหันหลังออกไป เพราะคนรักของคุณเขาปล่อยให้คุณรอคอยมากมายเหลือเกิน แล้วคุณทำทุกๆอย่างแล้วเพื่อความสัมพันธ์ คุณทำดีที่สุดแล้ว เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ หลังจากนี้ไปเนี่ย ความดีงามของคุณทั้งหลายทั้งปวง จะเป็นประจักษ์ค่ะ Judgment นะคะ คุณคือการตัดสินใจสุดท้ายของเขา แล้วเขาก็รู้ว่าที่ผ่านมาคุณรักเขา คุณทำเพื่อเขามาทุกอย่างเลยนะ มากมายเลย Magician ทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะนะคะ แต่มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คนรักของคุณเขาต้องรอคอยอ่ะนะอาจจะเป็นเรื่องเงินนะ เพราะว่าที่หลักๆที่เห็นน่ะ ไพ่ที่มีปัญหาที่ออกมาเนี่ย มีแต่เรื่องเงินน่ะนะคะ ดูสิ ห้าเหรียญน่ะนะ ความขาดแคลน แล้วเจ็ดเหรียญก็คือการรอคอยการเก็บเกี่ยวผลผลิต มันอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์น่ะที่ผ่านมานะคะ ยังไม่ได้พัฒนาไม่ก้าวหน้าไม่ keep going เท่าไหร่ จนเนี่ยมีแปดถ้วยออกมาการ move on อืม นะคะ แต่หลังจากนี้ไป หลังดาวตรีเทพยกย้าย รับรองว่าความสัมพันธ์ของชาวพิจิก คนรักของคุณเขาจะเห็นคุณค่า เห็นความดี เห็นสิ่งที่คุณทำนะคะ จนพลังงานเนี่ย คุณกลายเป็น The Empress น่ะ หนึ่งเดียวในใจเลยนะคะ คุณคือเพชรล้ำค่านะ คือ rare item เลยนะคะ หากที่ผ่านมาคุณทำดีทุกอย่างแล้วเพื่อความสัมพันธ์ แต่ดูเหมือนกับคนรักของคุณเขายังทำอะไรมากไม่ได้ ดูหยิ่งหยิ่งเย็นชากับคุณ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่รัก แต่เพราะเขาอยู่ไกลห่างคุณด้วย และเขาก็มีปัญหาการเงินของเขาด้วยนะคะ ความรู้สึกไม่มั่นใจ การเงินที่ไม่มั่นคงต่างๆ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม แน่นอนค่ะ เขารักคุณ เนี่ย สองถ้วย สิบเหรียญ The Empress น่ะ เขารักคุณนะคะ เก้าถ้วยค่ะ การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง และเก้าดาบ โอ้ ความเครียดคิดมาก คุณอาจจะกำลังเครียดกับคนรักที่บางครั้งบางทีเขาก็ทำตัวโสดดูลอยๆนะคะ ดูเหมือนเป็นเด็กเนี่ย แต่จริงๆแล้วคนคนนี้จริงจังกับคุณนะ คนที่ทำให้คุณเครียดนะคะ คิดมากกังวลใจ หรืออาจจะเป็นตัวเขาด้วยก็ได้ ที่หากคุณหันหลังจากเขาไป จะเกิดความเครียดเกิดขึ้น คนคนนี้อาจจะชอบขี้แกล้งขี้เล่นคุณนะเนี่ย เก้าถ้วยกับเด็กถือไม้เท้าเนี่ยนะคะ อาจจะชอบแกล้งคุณให้คุณเครียดให้คุณปวดหัวอยู่เป็นประจำเลย อาจจะมีในเรื่องของการเงินด้วยที่มีปัญหา แล้วก็นิสัยของเขาเนี่ย เก้าถ้วยคือคนโสดอย่างมีคุณภาพเนี่ย เด็กถือไม้เท้าความขี้เล่น แล้วออกมาขยายกับความเครียดน่ะ นั่นแปลว่าความขี้เล่นของเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยนะ ที่อาจจะกลายมาเป็นปัญหาของคุณก็ได้ เหมือนเขามีปัญหาเรื่องการเงิน แต่เขาไม่ได้ซีเรียสเท่ากับคนรักของเขานะคะ คุณอาจจะเป็นกังวลใจเรื่องเขามากๆ มากกว่าตัวเองซะอีก แล้วไพ่ออกมาขยายต่อเป็นสิบถ้วยดูสิคะ ไพ่ทุกใบดีมากเลยชาวพิจิก คุณอาจจะผ่านอุปสรรคนานาประการมากมายเลยนะ กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ จุดนี้ที่ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไพ่มาขยายเนี่ย สามใบที่เปิดนะ The Sun Judgment สิบถ้วยค่ะ ดีแน่นอน อุปสรรคต่างๆกำลังจะผ่านไป นะคะ แล้วเปิดมาขยาย สามใบ สามใบได้นะ ดาวพฤหัส ดาวราหู และดาวเสาร์ที่กำลังจะย้าย แล้วดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตรักของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี นะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้น ดาวแรกที่ย้ายเป็นดาวราหู จะทำให้ทุกอย่างก่อเกิดกำเนิดใหม่ นะคะ ความรู้สึกใหม่ๆ อะไรที่คุณเคยรู้สึกว่าคุณแบกเอาไว้หนักเหนื่อย move on ไม่ได้ คุณจะ move on ได้ คนที่เคยแกล้งคุณให้คุณเสียใจทำเล่นๆกับคุณหลังจากนี้ไป นิสัยของเขาพฤติกรรมของเขามันกำลังจะสะท้อนกลับไปหาเขาหมดเลย เพราะดาวที่สองที่ย้ายเป็นดาวเสาร์ ดาวแห่งโทษทุกข์ คนที่เคยเป็นทุกข์มาก่อนหน้านี้ จะหลุด จะคลายปมออก แล้วคนที่เคยทำให้คุณเป็นทุกข์ก่อนหน้านี้ กลับกลายมาว่าจะเป็น ทุกข์แบบเดียวกันกับที่คุณเป็น เขาจะเข้าใจความรู้สึกของคุณ และสุดท้าย เมื่อดาวพฤหัสย้าย สว่างค่ะนะคะ ฟ้าเปิด อืม เขาจะเข้าใจคุณมากขึ้น คนที่เป็นคู่กันจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ ดาวสามดวงยกย้าย ดาวสุดท้ายคือดาวพฤหัสวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถ้าคุณผ่านวันนั้นไปได้ หรือก่อนหน้านั้นหรือหลังจากนั้นน่ะ เจ็ดวันน่ะนะคะ หากผ่านไปได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน คนรักของคุณเขาเข้าใจคุณมากขึ้น มีความรู้สึกผิดสำนึกผิดเนี่ย sabotage นะคะ นั่นแปลว่านี่เป็นรักแท้ของคุณแล้ว เป็นรักสุดท้ายของคุณด้วยนะ ที่คุณจะได้อยู่กันยืดยาวเนิ่นนานเรื่อยไปนะคะ แล้วก็จะได้มีการนัดพบนัดเจอกันนะคะ อืม ห้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญ เด็กถือดาบ การตามสอดส่อง Devil ความปรารถนา Devil เป็นไพ่ของชาวมังกร นะคะ โอ้ไพ่ราศีออกมาแค่ราศีเดียวเองนะตอนนี้น่ะนะคะ อ่ะ ราศีมังกรนะคะ ความปรารถนายิ่งส่องยิ่งปรารถนา และ Strength ค่ะ ไพ่ของชาวสิงห์ อืม Devil กับ Strength นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาปรารถนาเพียงคุณ แล้วมีเพียงคุณเท่านั้นด้วย ต้องเป็นคุณยังไงก็ต้องเป็นคุณ นะคะ เป็น strong connection เป็นความรักที่เข้มแข็งและมั่นคง แล้วไม่มีใครทำให้คนคนนี้รู้สึกได้แบบเดียวกับที่คุณทำ นะ Devil เนี่ยคือความปรารถนาลุ่มหลงหลงไหล แล้ว Strength คือความเข้มแข็งมั่นคง ไม่แปรเปลี่ยน คนคนนี้หลงรักคุณมาตลอด รักคุณมาตั้งแต่แรกนะคะ แต่เขาทำตัวดื้อๆไปอย่างนั้นนะเนี่ย คนดื้อนะเนี่ย เขาเป็นคนดื้อๆหน่อยนะคะ ไม่ค่อยจะฟังใครหรืออาจจะเป็นคนที่ควบคุมได้ยากเนี่ยเนี่ย Strength แล้วก็ Devil แล้วเด็กถือดาบเนี่ยดื้อเลยแหละนะคะ อืม แต่ว่ารัก แน่วแน่ เป็นคนดื้อแต่ไม่ใช่ดื้อแบบ อิเละเขละขละนะคะ เป็นคนดื้อแล้วอยู่ในความเข้มแข็งด้วยนะคะ เขามีดีของเขาอะนะ สองถ้วยค่ะ สองถ้วย โอ้ออกมาสองใบเลย Knight of Wands การ Take Action และ The Star ไพ่ของชาวกุมนะคะ เอาล่ะ สมหวังแน่นอน หากคนคนนี้เป็นคนที่คุณเคยไปขอพร หรือเคยอธิษฐานขอพรให้กับกันและกัน ก็นี่แหละค่ะ เป็นรักที่ถูกต้อง รักที่สมหวัง รักที่มาเยียวยากันและกันเนี่ย The Star การเยียวยา Two of Cups เนี่ยเห็นไหม บอกแล้วว่าห้าเหรียญกลายเป็นสิบแล้ว The Star มาในตำแหน่งสองถ้วยเนี่ย คุณมาเพื่อเยียวยากันและกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ของการเงินน่ะ เขามีโชคดีหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาในชีวิตเขา สิ่งที่เขารอคอยอยู่สมหวังหลาย ๆ ประการหลังจากที่เขาได้เจอกันกับคุณ คุณคือของขวัญเนี่ย คุณคือของขวัญจริงๆ หนึ่งเหรียญเนี่ยออกมาในจังหวะเดียวกันกับที่พูดเลยนะคะ ว่าคุณคือของขวัญหนึ่งเหรียญสิ่งที่มีค่าของล้ำค่า คนที่ดีต่อใจแล้วเป็นเหรียญเดียวที่มีค่าที่สุด ไพ่เหรียญเนี่ยนะคะ หนึ่งเหรียญเนี่ยคือ rare item นะ คือเพชรยอดมงกุฎ คือโอกาสที่ดีนะคะ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เข้าไปในชีวิตเขา ตั้งแต่เขาได้รู้จักคุณ ตั้งแต่ที่เขามีคุณอยู่ในชีวิต ถึงจะห่างไกลกันแต่ชีวิตเขามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีมากมาย พบเจอแล้วล่ะพิจิกกับคนที่เป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ สิบเหรียญ โอ้ ไพ่พลิกออกมาเลย สามดาบ แล้วทำอะไรเนี่ย ทำอะไร <laughs> คุณทำให้คนรักของคุณที่เป็นคู่ที่รักคุณเสียใจหรือเปล่า นะคะ เคยทำอะไรผิดพลาดไปไหม สามดาบพลิกออกมาเองเลยนะคะ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับชาวพิจิก คนรักทำไมถึงมีดาบเสียบอยู่ที่อกนะ ทั้งๆที่เป็นโอกาสที่ดี เป็นรักที่ดีงาม เป็นศรีภรรยาในอุดมคติ ทำไม ทำไมคะ ทำไมถึงสามดาบพลิกออกมา เกิดอะไรขึ้น อ่ะ มาดูกันนะ ไพ่อยากบอกอะไรค่ะ Queen of Wands พลังงานของคนที่ทำงานเก่ง ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ คนที่เป็น working woman มั่นใจในตัวเอง King of Cup อ้าว รักกัน รักก็รักกัน สุดจะรักกันมากๆเลย อ๋อ มีเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นอะไรกันไว้คะ นะ มาดูกันนะ เจ็ดดาบอยากบอกอะไร ที่ทำให้คนรักของคุณเสียใจในตอนนี้ สามถ้วย สามถ้วย งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานการกินดื่ม หนึ่งถ้วย ความรัก อืม ดูเหมือนว่าการเก็บซ่อนความรู้สึกของคุณจะทำให้คนที่คุณรักเป็นทุกข์นะ นะคะ การเก็บซ่อนความรู้สึก การไม่บอกความรู้สึกทั้งหมดออกไป บางครั้งบางทีมันอาจจะทำให้คนรักของคุณเขาเสียใจน่ะนะคะ เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคุณมีอะไรเก็บซ่อนเขาไว้ไหม คุณรักเขาหรือเปล่า หรือคุณมีอะไรที่ปิดบังเขาอยู่นะคะ ให้ยอมจำนนต่อความรู้สึกของตนเองนะ อืม อยากรักก็รักเลยนะคะ อยากรักไม่ต้องกักเอาไว้ สี่ดาบค่ะ สี่ดาบ เนี่ย การสื่อสารเห็นไหมคะ เห็นไหม ไพ่บอกว่าให้คุณสื่อสารกันละกัน เพราะบางครั้งบางทีคนรักของคุณเขาไม่รู้อะว่าคุณอย่างไร เพราะว่าพลังงานนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนกับคนที่อยู่ห่างไกลกัน แล้วคล้ายๆกับพลังงานของคนรักของคุณที่ เขารอคอยคุณ จนเนี่ยมีการ move on อะ เคย move on ออกจากกันไปอะ หรือตอนนี้กำลัง move on เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคุณรักเขาหรือเปล่า มีเรื่องอะไรซ่อนเร้นไว้ไหม คุณต้องสื่อสารกันนะ นะคะ Tower สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันกระทันหัน หรือมีการสื่อสารบางอย่างที่ดูเหมือนจะหลุดพูดออกมา หรือมีคำพูดอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องคอยตามง้อขอโทษคนรักคุณตลอดอะนะคะ คนรักของชาวพิจิกอาจจะเป็นคนคิดมากนะ บางครั้งคุณพูดอะไรไปโดยไม่คิดเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรซ่อนเร้นเขาไว้หรือเปล่า มีอะไรปิดบังแอบซ่อนเขาไหมแบบนั้นน่ะนะคะ อืม ต้องสื่อสารกันนะ อัศวินถือดาบค่ะ สี่ถ้วย ไม่ได้มองใครไม่ได้รักใครต่อให้จะมีช้อยมีตัวเลือกก็ไม่ได้สนใจใครคุณทั้งคู่เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะอาจจะเป็นเหตุให้ทั้งคู่หวงแหนกันและกันมากๆแต่ไม่กล้าพูดออกมาเพราะว่าก็ยังมีความมั่นใจในความรักนี้อยู่แต่พลังงานความรู้สึกที่รักอยู่ไกลแล้วคนรักเนี่ยมีเสน่ห์มากๆหน้าตาดีมากๆเนี่ย มันทำให้มีความรู้สึกบางอย่างที่กังวลใจเนี่ยเป็นทุกข์เก้าดาบนะคะคุณต้องปรับความเข้าใจกันแล้วก็มีเหตุที่คุณจะได้พูดคุยกันด้วย นะ คุณน่าจะมีเรื่องอะไรที่ไม่ได้บอกอะนะคะเรื่องในใจอะไรบางอย่างที่คุณเป็นกังวลนะคะ Temperance ไพ่ของชาวธนูเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร ที่ผ่านมาคุณอาจจะพูดกันแบบเข้าใจผิดกันไปเยอะเลยนะนะคะด้วยความที่สื่อสารอีกแบบหนึ่งอีกคนนึงเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะแบบนั้นได้นะคะนี่ไง The Lover เนี่ยรักกันค่ะรักกันต้องไว้ใจนะคะรักกันจะต้องมีความ เข้าใจกันบางครั้งบางทีไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรมากมาย อืม น่าจะมีการสื่อสารกันผิดพลาดในเรื่องของของคำพูดนะคะเนี่ยที่ทำให้จะต้องมีการตามง้อกันนะ The Lover ไพ่ของชาวมิถุนค่ะ King of Wands ค่ะการ take action ได้เวลาแล้วหกเหรียญเคยช่วยเหลือเรื่องการเงินกันด้วยนะคะจำได้ไหมมีไพ่ห้าเหรียญก่อนหน้านี้นะคะพลังงานของฝ่ายหนึ่งได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูการพึ่งพาอาศัยห้ามไม่เท้าความสับสนให้ไปก็ไม่รู้ว่าให้เพื่ออะไรให้ไปแล้วเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้แบบนั้นหกถ้วยค่ะ การวนกลับ อืมคนรักของคุณเขาอาจจะ มีอะไรที่คุณรู้สึกสงสัยนะคะแล้วก็อาจจะพูดคุย เรื่องเงินบ่อยครั้ง ที่ทำให้คุณสับสนว่าเขา อยู่กับคุณเพราะผลประโยชน์หรือเปล่าเข้ามาหาคุณเพียงเพราะต้องการผลประโยชน์ไหมนะคะหกถ้วยนี่คือการหวนคืนกลับหรือการกลับบ้านก็ได้ด้วยนะหกเหรียญช่วยเหลือกันเรื่องการเดินทางหรืออะไรก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการ ได้รับความช่วยเหลือ นะคะอืมการพึ่งพาอาศัย อีกคนหนึ่งอาจจะทำงาน ที่บ้านได้นะหกถ้วย นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะต่อให้คุณจะเดินหันหลังออกจากเขาไปแปดถ้วยยังไงก็กลับมานะคะนะคะ ดูเขามั่นใจมากด้วยนะว่าเขายังไงก็กลับมาหาคุณได้เนี่ย Justice เนี่ยเขามั่นใจจริงๆด้วยนะ คนคนนี้นะคะ Justice ไพ่ของชาวตุล เขาเคยพูดกับคุณหรือเปล่าว่าคุณคือคนที่ ถูกกำหนดมาเนี่ยเพราะว่า Justice คือ ความถูกต้องการตัดสินใจสุดท้ายแล้วก็สิ่งที่ถูกกำหนดมาและการได้รับผลแห่งการกระทำอ๋อนี่ไงหกถ้วยใช่แล้ว นะคะ มันอาจจะเป็นเหตุที่สับสนว่าทำไมคุณต้องช่วยเหลือเขาเพราะว่านี่คือความสับสนหกเหรียญคือความช่วยเหลือ Justice หกถ้วย จะบอกว่านี่คือคู่จากอดีตชาติวนกลับมาแล้ว มีเรื่องให้ต้องชดใช้กันก่อน หกเหรียญอะ แล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมต้องให้เขาต้องช่วยเขาสับสน เพราะนี่ไงคะจะติดเหตุแห่งกรรมผลแห่งการกระทำ ที่หวนคืนกลับมาที่ทำให้คุณจะต้อง อุปถัมภ์คนคนนี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะไม่ตลอดนะคะ มองว่าเป็นก่อนหน้านี้ก่อนหน้าดาวจะย้ายเนี่ยแหละเป็นช่วงรับวิบากของคุณเลยเดวิลกับความรักแต่สุดท้ายความรักนี้จะกลายเป็นความรักที่แท้จริงหลังจากคุณใช้วิบากกันและกันจนหมดนะคะแล้วพลังงานเนี้ย ทำให้คุณกลายมาเป็น The Empress นี่ไงไพ่ใบสุดท้ายที่จะเปิดก็คือไพ่ The Empress เนี่ย Justice ถูกกำหนดมาแล้วอ่ะ คุณอาจจะไม่เคยช่วยเหลือใครมาก่อนคนรักของคุณที่ผ่านมาความสัมพันธ์คุณแต่ก่อนที่ผ่านมาคุณไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แล้วทำไมต้องคนนี้อะไรประมาณนั้นนะคะนะคะแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสับสนว่า คุณไม่เคยทำอะไรเพื่อใครไม่ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจมากมายจนหนักเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนแต่คุณก็ยังไปจากเขาไม่ได้เนี่ยแปด ถ้วยหกถ้วยก็ยังต้องวนกลับมา เพราะนี่คือ วิบากนะคะมีวิบากด้วยแล้วก็มีทั้งกุศลด้วย แล้ววิบากนี้ จะแปรเปลี่ยนมากลายเป็นกุศล นะคะเพราะคุณยังมีวาสนามีบารมีต่อกันและกันอยู่นะ คุณกลายมาเป็น The Empress ผู้ที่เป็นที่รักของเขาค่ะนะคะ หลังจากช่วงเวลานี้จบไปทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุดเนี่ยแหละมันเป็นเหตุนะคุณ ใช้วิจารณญาณนะคะเพราะว่าบางคู่ที่มาเจอกันเนี่ยไม่มีอะไรบังเอิญหรอกค่ะนะคะเราเกิดมาเป็นมนุษย์ล้วนมีกรรมผูกพันกันมาทั้งสิ้นนะคะผูกพันกันในความเป็นมิตรบ้างเป็นศัตรูบ้างชีวิตย่อมเดินตามไปตามกรรมที่ได้กระทำไว้ทุกชีวิตล้วนมีกรรมเป็นเครื่องลิขิต นะคะหากหมดหนี้กรรมแล้วหมดหนี้รักหมดหนี้สินอะไรกันแล้ว ความรักแท้ยังอยู่ ยังมีความรักอยู่ยังมีบุญบารมีอยู่เนี่ยหนึ่งถ้วยเดอะซันนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเวรกรรมอะไรของคุณที่จะต้องมาเจอกับลักษณะเช่นนี้เนี่ยคนที่คุณรักรักแต่เขาดูพึ่งพาอาศัยคุณมากมายเหลือเกินแล้วนี่ เป็นเหตุการณ์นะคะที่ทำให้คุณต้องเผชิญนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วนะคะในตอนนี้ที่คุณได้มาฟังเนี่ยคุณเป็นที่รักคุณเป็นสุดที่รักของเขาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีสิ่งใดที่จบลงเพราะไพ่ออกมาขยายบอกแล้วว่าจะมีการกลับมาเยียวยานะคะได้รับการเยียวยานะ The Empress ค่ะ เจ็ดถ้วยสิ่งใดที่คุณเคยฝันเอาไว้นะคะสิ่งใดที่คุณเคยปรารถนาเอาไว้ เนี่ยเห็นไหมล่ะบอกแล้วเป็นคู่กันเขารักคุณคุณก็รักเขาราชินีถ้วยราชาถ้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยรักกันนะคะ แล้วต่อให้คุณกับเขาจะมีตัวเลือกอะไรเข้ามามากมายอะนะไม่ต้องมี การหึงหวงอะไรกันนะ คุณทั้งคู่ต่างคนต่างเลือกกันและกันต่อให้จะไม่แสดงออกว่าหึงหวงหรือหวงแหนหรือหรือเป็นพลังงานของการวิ่งไล่ตามไม่มีเลยนะคะ เพราะคุณทั้งคู่เลือกกันและกัน เนี่ยสี่ถ้วยเนี่ยมีคนพยายามเข้าหาเยอะแยะแต่ไม่เลือกเพราะมีถ้วยหนึ่งที่รักอยู่แล้วเนี่ยถ้วยนี้เนี่ยถ้วยนี้นะคะนะคะถ้วยของคุณกับเขาที่ถือกันเอาไว้เนี่ยราชินีถ้วยราชาถ้วย นะสิบถ้วย The Empress น่ะสองถ้วยมาตั้งแต่แรกแล้วคุณทั้งคู่เลือกกันตั้งแต่แรกแล้วแต่ช่วงเวลาที่คุณได้รู้จักกันช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงที่อยู่ไกลกันนะคะนะคะก็อาจจะมีคนที่พยายามจะเข้าหาพวกคุณทั้งคู่มากมายเพราะพลังงาน The Star เนี่ยหน้าตาดีนะ เป็นคนหน้าตาดีนะคะนะ แต่ว่าคุณทั้งคู่เลือกกันและกันเพราะ The Empress ราชินีของราชินีทั้งปวงไม่มีใครมาทดแทนได้ไม่มีใครเลยนะคะที่จะมาแย่งพื้นที่ ในหัวใจของเขาไปจากคุณได้ สองเหรียญค่ะเนี่ยแหละการวนกลับนะคะใต้สำรับอ่ะเห็นไหมล่ะบอกแล้วเป็นคู่กันคุณทั้งคู่นะวนกลับมาเจอกันเป็น infinity เลยค่ะไม่มีที่สิ้นสุดครั้งแล้วครั้งเล่ามาเจอกันเพื่อ The Fool ปลดปล่อยจิตวิญญาณของกันและกันให้เติบโตหลังจากที่เขาได้เจอคุณตัวเขากลายเป็น The Emperor เลยเป็นคนที่รู้แล้วก็ตระหนักรู้ถึงความรักแท้แล้วเขาก็รู้นะว่าคุณเป็นคู่ของเขาพลังงาน Empress Emperor เนี่ยเป็นคนที่เติบโตทางจิตวิญญาณนะคะและ The Fool เห็นไหม มาข้างๆกับ Devil เลยเนี่ยไพ่เปิดมาในตำแหน่งข้างๆกัน Devil คือวิบากกรรมได้ Justice คือสิ่งที่ถูกกำหนดมามันใกล้หมดเคราะห์วิบากของคุณแล้วพิจิกกับคนคนนี้แล้วจะได้ เรียนรู้กันใหม่แต่เป็นการเรียนรู้กันด้วยความรักแล้วหมดแล้ววิบากไม่ต้องชดใช้อะไรกันอีกแล้วคุณได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระแล้วกลายเป็นพลังงานของคนที่เป็นคู่กันโดยแท้ค่ะ เหมือนรักที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคกันไปเพราะมีหนี้สินหนี้กรรมต่อกันไว้แต่คุณยังมีบุญบารมีที่สร้างมาร่วมกันมากกว่าหนี้สินเมื่อไหร่ที่โชคชะตากำหนดให้คุณหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมแห่งความรักคุณทั้งคู่จะมีการเติบโตทางจิตวิญญาณแล้วจะถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระนะคะจากพลังงานของวิบากกรรมแล้วกลายมาเป็นรักแท้เป็นคู่ชีวิตกันนะคะคนเนี้ยคนรักของคุณคนนี้เนี่ยเขารักคุณมากๆสี่เหรียญหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆหลังจากนี้ไปคุณจะเป็นที่รักที่รักที่สุดหวงแหนที่สุดนะคะ แน่นอนชาวพิจิกยินดีด้วยนะคะ บางทีคำตอบของคุณก็อยู่ในคลิปนี้แหละคำตอบที่คุณสงสัยมาตลอดนะว่าทำไมเพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นคนนี้ทำไมถึงต้องเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุผลเสมอทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุผลจริงๆ นะประมาณนี้นะคะโอเคพลังงานของชาวพิจิกที่ขึ้นมาก็เป็นความรักที่ ที่ต้องผ่านอุปสรรคปัญหาจับมือร่วมกันไปหากคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะหลังดาวตรีเทพยกย้ายคุณจะเจอกับ ฟ้าใหม่แสงสีทองผ่องอำไพนะคะเป็นยุคศิวิไลของคุณเลยความรักที่ประเสริฐกับคนรักที่ถูกต้องคนที่ถูกกำหนดมานะคะคุณกลายเป็นสุดที่รักของเขาหลังจากผ่านความอดทนยากลำบากกับหลายๆความรู้สึกที่คุณต้องต้อง จมจ่อมอยู่ตรงนั้นน่ะที่ผ่านมานะคะนะคะมันกำลังจะคลี่คลายออกไปได้ทั้งหมดแล้วชาวพิจิกนะคะยินดีกับคุณด้วยนะโอเคค่ะประมาณนี้นะคะใครที่มีพลังงานตรงกันอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะวันนี้จบคำทำนายแล้วสวัสดีค่ะ